دا وګوره، دا وګوره، دا وګوره، تباهي ده، تباهي، تباهي، قیامت ده.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ว่ากันว่ามีคนซึ่งเกิดมาพร้อมพลังวิเศษ แต่บางคนก็ว่าเป็นคนธรรมดาแบบไม่มีพลัง นี่แหละดีแล้ว เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร นอกจากนั้น มีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่ร่วมกับพวกเรา ในโลกที่มองไม่เห็น บางทีทำเอาพวกเราหวาดกลัว ซึ่งในวันนี้นะครับ มีคลิปหลอนๆและเหตุการณ์น่าขนลุก มาให้เพื่อนๆชมกัน ก่อนชม ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งไว้ด้วย ถ้าพร้อมกันแล้ว มาเริ่มกันได้เลยครับ
Malam Jumat ra enek apa-apa ro ngene.
บางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปในกล้องวงจรปิด ได้บันทึกภาพลักษณะสิ่งแปลกประหลาด นอกจากนั้นราวกับมาเดินผ่าน และนอกจากนั้นที่หลอนคืออยู่ดีๆ สิ่งนั้นหายวับอย่างน่าตกใจ ขอให้เพื่อนๆดูดีๆ และนี่คือเหตุการณ์เต็มๆ มีความเห็นอย่างไรครับ มันคืออะไรเพื่อนๆ มีบางคอมเมนต์ที่ว่า น่าจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือภูตผีนั่นเองครับ หายวับไปเลยนั่น อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่ามันคืออะไร นี่มันคืออะไร คลิปนี้นะครับ มีคนบันทึกภาพได้ในทะเลสาบแห่งหนึ่ง นอกจากนั้นในน้ำใสๆเราจะเห็นว่าปรากฏตัวแปลกประหลาด โดยชาวประมงคนนี้เชื่อว่าเป็นสัตว์โบราณที่ได้สูญพันธุ์ไปนานแล้ว เมื่อหลายล้านปีก่อน มันมีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหญ่ หัวของมันเหมือนกิ้งก่า เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เหมือนกับปลาวาฬที่ยังมีชีวิตในปัจจุบัน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร นี่มันคือตัวอะไรกันแน่ คล้ายตุ๊กแกนะครับแอดว่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่า นี่มันคือตัวอะไร ชาวประมงขนลุก นาทีเจอปลาพฤติกรรมแปลกประหลาด เกาะที่เรือ นอกจากนั้นมันกัดข้างเรือชาวประมง ที่ซึ่งกำลังล่องเรือจับปลาในทะเลแห่งหนึ่ง เขตตะวันตก เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรครับ ปลาตัวนี้ทำแบบนี้ทำไม มีเหตุผลอะไร จนถึงกับกัดข้างเรือไม่ยอมปล่อย ชาวประมงต่างหวาดกลัว เจอแบบนี้ก็หลอนไม่น้อยครับแอดว่า คิดว่าเหมือนตัวอะไรครับเพื่อนๆคนขับมอเตอร์ไซค์ข้ามลำห้วย คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่ามีชายคนหนึ่งวิ่งหนีไม่คิดชีวิตกันเลยทีเดียว นอกจากนั้น ทางแห่งนี้ผู้คนสัญจรผ่านเป็นปกติ แต่มีช่วงหนึ่งที่ไม่ปกติ คือช่วงฤดูฝน แต่ขณะชายคนนี้เขาผ่าน มันเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นพอดี พ้นที่กั้น จึงมีตัวมหึมา ผิวขรุขระกำลังขึ้นมา จะข้ามไปอีกฝั่งและเจอกับเขาพอดีเลย นอกจากนั้น เขาหนีทันที ปล่อยรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นอย่างที่เห็น เจอแบบเขานี่หลอนไม่น้อยครับ หนีไม่ทันเข้าโรงพยาบาลแน่นอน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ ผีจริงๆ ถูกกระทืบซ้ำๆคาเท้า คลิปนี้นะครับ มีชายคนหนึ่ง ใช้ชื่อ YouTube ว่ากูยังกาลู มาทำภารกิจที่โกดังร้าง ในช่วงกลางคืน นอกจากนั้น เขาเข้าโกดังดังกล่าว และเขาก็เจอผีจริงๆโผล่อยู่ใต้เท้า เขาจึงจัดชุดใหญ่ แจกข้าวต้มฟรีๆ กระทั่งผีถึงกับรีบหายตัวทันที ขอให้เพื่อนๆอย่ากระพริบตา ลองดูดีๆ และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเต็มๆ ผีเละกันเลยทีเดียวครับ ครั้งนี้ ครั้งหน้าคงไม่หลอกใครแล้ว เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ เจอชุดใหญ่กระทืบซ้ำๆจนจุกนะแอดว่า
Mampus kalau ha? Mampus gak? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mampus kalau ha?
เสียงดนตรีโบราณ ดันสนั่นหวั่นไหวยามค่ำคืน คลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นในอินโดนีเซีย ว่ากันว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่ง
Ana
หนึ่ง
Jumat ra enek apa-apa ro.
จู่ๆมีเสียงดนตรี
Uni.
หลายชิ้นกำลังบรรเลงเพลง อย่างปริศนาอยู่ที่ห้องเก็บของ นอกจากนั้นมีชาวบ้านบุกเข้าไปดู ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ และเสียงดนตรีก็ยังดังอยู่อย่างน่าขนลุก ชาวบ้านถึงกับแปลกใจว่ามันดังมาได้อย่างไร บางคอมเมนต์ก็ว่าข้างนอกอาจมีลมแรง จนเครื่องดนตรีขยับและเกิดเสียง แต่บางคนก็ว่ามันดังเป็นจังหวะเพลงด้วย จึงกลายเป็นเหตุชวนขนลุกกันต่อไปว่า เสียงมันดังมาจากที่ไหน ดังได้อย่างไร เพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้มีหลอนเหมือนกันนะ แอดว่า ว่ากันว่าบางคนเกิดมาพร้อมพลังวิเศษตั้งแต่เกิด แต่มีบางคนเพียงแต่อาจไม่แสดงตอนนี้ นอกจากนั้นบางทีอาจถูกปล่อยออกมายามเจอสถานการณ์บีบคั้น เช่นเจอคนถูกรถทับ บางคนกลับมีความสามารถย้ายรถยนต์ที่หนักหลายตัน โดยที่เขาไม่รู้ตัว คลิปนี้นะครับ มีชายคนหนึ่งอยู่ในภาวะตกใจ รถบรรทุกครับเพื่อนๆ ย้ายไปได้อย่างน่าทึ่ง ลองดูดีๆ นะครับ และนี่คือเหตุการณ์เต็มๆ น่าตกใจมากเลยทีเดียว นอกจากนั้นเราคงต้องพิจารณาแล้วล่ะครับว่าเรามีพลังอะไรแฝงอยู่ในตัวหรือไม่ ไม่แน่นะครับ บางทีอาจมีพลังในตัวคุณอยู่ แต่ไม่แสดงตอนนี้ อาจแสดงออกมายามมีสถานการณ์บีบคั้น คุณอาจเป็นฮีโร่คนหนึ่งก็เป็นได้ และบางคนก็ว่าเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละดีแล้ว เดี๋ยวเป็นฮีโร่ชีวิตอาจจะวุ่นวาย เพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ทีมงานเราด้วย อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You all right, mate? You can't park there, sir.